25 ปีก็ยังไม่สายนะแก หนังเรื่องนี้โดนปลดเซ็นเซอร์แล้วเราจะได้ชมกันแล้วกับเรื่องคนกราบหมาหรือชื่อเดิมของเขา My Teacher is Biscuit นะครับผมหนังเนี่ยจะได้ฉายตั้งแต่ปี 2540 นะโอ้ช่วงต้มยำกุ้งพอดีเนาะแต่ว่าก็โดนขัดแข้งขัดขาจากกลุ่มรัฐบาลก่อนเนาะตอนนั้นเนี่ยกองเซ็นเซอร์เขาคุมโดยกรมตำรวจนะครับโหแกมันเข้มข้นแน่นอนก็ยิ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าศาสนาอะไรพวกนี้แบบ โดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษเลยครับผม โดยนะครับหนังเรื่องนี้ครับกำกับโดยคุณอิงเคนะครับผม ซึ่งตัวหนังเรื่องนี้ครับผมจะได้ฉายนะ ได้ฉายที่ต่างประเทศไปก่อนครับที่รัฐฮาวายเทศกาลหนังฮาวายครับแต่ว่าของเราเนี่ยยังไม่ได้ดูนะครับ จนเพิ่งมีประกาศเร็วๆนี้ว่าเฮ้ยหนังเนี่ยจะได้ฉายแล้วครับผมต้องขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับจาก Facebook ของคุณมานิตศรีวานิชภูมินะครับผม โดยตัวหนังครับคนกราบหมานะครับผมจะพูดถึงกลุ่มลัทธิประหลาดกลุ่มหนึ่งครับที่ทำการบูชานะครับ หรือว่าแบบว่าเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นน้องหมา ไม่ใช่ทาสหมานะ แต่คือลัทธิที่บูชาน้องหมานะครับผมแกแค่พล็อตก็ดูแบบตลกร้ายเว่อร์ๆแล้วครับผม ซึ่งตอนนั้นเองครับผมในปี 40 เนี่ยทางผู้กำกับเองเนี่ยถึงกระโดนเรียกตัวนะครับไปที่ทางรัฐสภาครับโดยนะครับ กรมนะกรรมาธิการทางศาสนาและศิลปวัฒนธรรมครับทำการเรียกคุยกันนะแกโดนจวกเละมากครับผมทำให้หนังเนี่ยโดนแบบหุบนะครับลงไปแบบโหไม่ได้ผุดได้เกิดเลยครับผมแต่ก็ยังดีครับที่หนังยังมีโอกาสได้ฉายให้เราได้ดูกันครับผมแต่ก็ยังมีอีกเรื่องนึงครับที่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังโดนแบนเซ็นเซอร์อยู่กับเรื่องเชคสเปียร์ต้องตุยนะครับซึ่งเรื่องเนื้อหาก็ยังคงเป็นเรื่องของเกี่ยวกับศาสนาการเมืองอยู่ดีครับแต่ว่านั่นแหละครับผมหนังก็รอรุ้นอยู่นะว่าหนังเรื่องนี้จะมีโอกาสที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะได้ดูกันหรือเปล่าครับผมยังคงคอนเซ็ปต์ความอินดี้เหมือนเดิมจากผู้กำกับอินดี้สุดๆนะครับของผู้หญิงคนนี้ครับคุณอิงเคนะครับผมก็ยินดีกับเธอด้วยละกันครับผมแต่ว่าหนังเนี่ยจะได้ฉายเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอประกาศจาก ทีมงานอีกทีหนึ่งกันว่าจะได้ดูเมื่อไหร่อันนี้อยากรู้ความรู้สึกเลยนะครับนักแสดงนำเรื่องนี้คือคุณน้อยวงภูใช่ไหมแล้วแกหนัง25ปีอ่ะกับภาพโปสเตอร์เขาคือแบบเขาเด็กยังเด็กอยู่เลยอ่ะอยากรู้ความรู้สึกเขาว่าเฮ้ยหนังของเขาที่แสดงไว้เมื่อ25ปีที่แล้วจะได้ฉายแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเนาะสงสัยเหมือนกันนะ